สวัสดีค่ะแหม่มสุภารัตน์ค่ะ วันนี้มาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะหัว เรื่องของ4สาเหตุค่ะที่ทำให้ ค่าของเสีย BUN สูง ซึ่งหลายคนเนี่ยคือ ไม่ทราบว่าทำไม BUN ถึงสูงในเมื่อคลุมเนื้อสัตว์ประเภทโปรตีนแล้วเนาะทีนี้เนี่ยโดยปกตินะคะ3ค่าเลือดที่เราจะต้องรู้อยู่แล้วนะคะมี3ค่าสำคัญ ตัวแรกก็คือ BUN หรือว่าค่าของเสียในไตนะคะ ตัวที่2ก็คือเป็น ค่าครีเอตินีนนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นค่าการทำงานของไตเนาะส่วนตัวที่3นะคะก็จะเป็น ค่า GFR ซึ่งค่า GFR ค่ะก็มาจากการที่เรา เอาครีเอตินีนมาคำนวณนะคะ แล้วก็บวกกับเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ ก็จะคำนวณออกมาเป็นค่า GFR เป็นค่าการทำงานของไตที่เหลืออยู่ของเรานะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้แหม่มก็เลยจะมาพูดถึงตัว ค่า BUN ค่ะ ซึ่งเป็นค่าของเสีย ของไตเรานะคะ เพราะว่าที่พูดเฉพาะหัวข้อ BUN นะคะบังเอิญว่า มีคนที่เป็นโรคไตที่แหม่มดูแลอยู่อะค่ะ เขาก็สงสัยกันมาหลายคนเลย ซึ่งแหม่มก็ได้รวบรวมมาให้นะคะ จะได้ทราบกันว่าสาเหตุอะไรบ้างนะคะ ที่ทำให้ค่า BUN ถึงสูงนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือการที่เราทานโปรตีนมากเกินไป อันนี้ก็คือ โรคไตส่วนใหญ่ก็จะทราบกันอยู่แล้วเนาะ โปรตีนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทานมากเกินไป เราก็ต้องมาเลือกการทานนะคะ อย่างเช่น เลือกทานเนื้อสัตว์หรือว่าเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อปลานะคะ แล้วก็ ไข่ขาว ซึ่งเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะคะทำให้ไตเราเนี่ยไม่ทำงานหนักนะคะ โดยเฉพาะระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ ซึ่งค่าของGFR เนี่ยเหลือน้อยกว่า 44% แล้วนะคะ ก็คือควรจะเน้นที่จะทานแค่เนื้อปลาแล้วก็ไข่ขาวนะคะ เพราะว่าเป็นโปรตีนที่คุณภาพดีแล้วก็ย่อยง่ายด้วยค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะก็คือเรื่องของการขาดน้ำค่ะ อย่างกรณีที่บางท่านเนี่ย คือเป็นโรคไตด้วย แล้วก็เป็นบางช่วงเวลาที่แบบว่า มีอาการของท้องเสียหรือว่าถ่ายเหลว หรือว่ามีอาการแทรกซ้อนอย่างเช่นอาเจียนมากๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยคือทำงานหนักแล้วก็แบบเสียเหงื่ออย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ดื่มน้ำไม่ทันหรือว่าดื่มน้ำน้อยเกินไปค่ะ ก็อาจจะทำให้ค่า BUN สูงขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่2นะคะ สาเหตุที่3ก็คือ การทานยาสเตียรอยด์นะคะ ผู้ป่วยไต หลายๆคนที่มีปัญหาของโรคอื่นด้วยอะค่ะไม่ได้เป็นเฉพาะโรคไตอย่างเดียวนะคะบางคนมีไตอักเสบด้วยคุณหมอให้ยามา หรือว่าเป็นโรคอื่นร่วมด้วยอย่างเช่น โรคเกาต์นะคะโรคเกาต์เนี่ยก็คือ ถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยค่ายูริกสูงอะค่ะคุณหมอก็จะให้ ทานยาเนาะหรือไม่ก็เป็นการฉีดยาเพื่อลดกรดยูริกใช่ไหมคะหรือบางคนเนี่ยก็คือมีโรคอื่นอย่างเช่นเป็นโรคปอดหอบหืดก็ต้องมีการพ่นยาซึ่งยาที่เป็นยาพ่นนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นยาของกลุ่มสเตียรอยด์อะค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าได้รับยากลุ่มนี้นานๆนะคะหรือว่าต่อเนื่องเป็นระยะเวลา เป็นช่วงๆอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้ BUN ที่เป็นค่าของเสียเนี่ยสูงขึ้นได้เช่นเดียวกันพอเรารู้ว่าสาเหตุมาจากการที่เราทานยาเนี่ย เราจะหยุดยาเองไม่ได้นะคะเพราะว่า คุณหมอเขาดูเราแล้วว่า เราเนี่ยคือมีโรคอื่นที่จำเป็นต้องได้รับยาซึ่งถ้าเราไม่ได้รับยาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโทษกับเราได้นะคะดังนั้นเนี่ยคือถ้าเราได้รับยาแล้วเรารู้สึกว่าไปตรวจแล้ว BUN เรา สูงนะคะก็ลองปรึกษาคุณหมอดูว่าจะลดหรือว่าจะปรับเรื่องการทานยาอย่างไรได้บ้างนะคะเพื่อเราจะได้มาดูเรื่องของค่า BUN เพราะว่าถ้า BUN สูงมากๆเนี่ยตัว GFR ที่เป็นการทำงานของไตของเราเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืมต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะส่วนสาเหตุที่4ก็คือเกิดจากโรคหัวใจสังเกตได้ว่าคนที่เป็นผู้สูงอายุอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจด้วยเนาะซึ่งแบบก็เจอหลายคนเลยอะค่ะกรณีที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยก็คือจะต้องทานยา เรื่องของโรคหัวใจด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่นะคะเกิดหัวใจวายฉับพลันอย่างเนี้ยค่ะ BUN ก็สูงได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือเป็น4สาเหตุนะคะที่แหม่มรวบรวมมาเพื่อที่จะมาไขข้อข้องใจที่ หลายคนถามมาว่าทำไม ทานโปรตีนน้อยลงแล้วถึง BUN ไม่ลงสักทีอย่างเนี้ยนะคะก็เอาไว้เป็นความรู้นะคะเผื่อว่า จะได้ทราบว่าเกิดจากอะไรนะคะทีนี้เนี่ยพอเรารู้ว่า BUN สูงเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างแล้วใช่ไหมคะ BUN ต่ำเกินไปก็มีเหมือนกันนะคะอย่างเช่นที่แหม่มจะ เล่าให้ฟังนะคะก็คือ สาเหตุที่1นะคะก็คือเกิดจากที่ ทานโปรตีนน้อยเกินไป ทำไมถึงทานโปรตีนน้อยใช่ไหมคะก็คืออย่างพอเรารู้ว่าเป็นไตระยะท้ายๆนะคะความกลัวมันเกิดขึ้นในใจก็จะกลัวว่า ถ้าเกิด ทานโปรตีนเยอะกลัว BUN สูงไม่กล้าที่จะทาน หรือว่ามีโรครุมเร้านะคะทำให้ทานอาหารได้น้อยลงมีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่อยากทานอะไรพอไม่ทานอะไรปุ๊บเนี่ยคือก็จะทำให้ เกิดภาวะของการขาดสารอาหารโปรตีนเนาะ BUN ก็อาจจะต่ำลงได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้มาสาเหตุที่2นะคะก็คือเรื่องของการขาดสารอาหาร ประเภทอื่นนะคะซึ่ง ร่างกายของเราเนี่ยคือต้องได้รับสารอาหารครบถ้วนเนาะแล้วการที่เราเนี่ยป่วยเป็นโรคไตเนี่ยแล้วโดยเฉพาะระยะท้ายๆเนี่ยก็คือจะกลัวไปหมดเลยอันนั้นก็ไม่กล้าทานอันนี้ก็ไม่กล้าทานกลัวว่า ไตจะสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะก็จะทำให้ ร่างกายเราเนี่ยขาดพลังงานขาดแคลอรี่ที่จะไปดูแลร่างกายนะคะก็เกิดภาวะของการขาดสารอาหารทำให้ BUN ต่ำนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นผลเสียกับไตของเราเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยก็คือควรจะทานอาหารให้เหมาะสมแล้วก็พอดีนะคะกับค่าไตของเราค่ะส่วนข้อที่3นะคะก็เกิดจากโรคอื่นนะคะอย่างเช่นคนที่เป็นโรคตับอะค่ะคือเป็นบางคนเนี่ยคือไม่ได้เป็นแค่โรคไตเบาหวานความดันก็จะมีโรคอื่นด้วยนะคะอย่างตับเนี่ยก็จะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ค่า BUN ต่ำเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ยแหม่มก็สรุปให้นะคะค่า BUN เนี่ยก็คือปกติอยู่ที่10 ถึง 20 นะคะก็คืออยู่ระหว่างนี้ต่ำไปก็ไม่ดีสูงไปก็ไม่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยค่าเลือดที่ดีที่เหมาะสมก็คือจะต้องอยู่ระหว่าง10 ถึง 20 นะคะสาเหตุเนี่ยก็คือตามที่แหม่มเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะก็ลองเช็คตัวเองดูนะคะว่า เรา อยู่ในสาเหตุเหล่านี้หรือเปล่านะคะแล้วจะได้ ไปปรึกษาคุณหมอหรือว่าปรับเรื่องของตัวเองดูนะคะให้ BUN ของเราเนี่ยไม่สูงหรือต่ำจนเกินไปแล้วค่าการทำงานของไตของเราเนี่ยก็จะดีตามลำดับไปด้วยนะคะอย่าลืมนะคะก็ไม่ได้มีแค่ BUN นะคะยังมีครีเอตินีนแล้วก็มีตัว GFR อีกนะคะอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้านะคะแหม่มก็จะมา หาข้อมูลนะคะแล้วก็มาพูดคุยให้ฟังอีกเพื่อจะได้เอาไว้ดูแลตัวเองนะคะใครมีคำถามหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะแล้วเราจะได้มาปรับเรื่องของการดูแลสุขภาพไตของเราให้แข็งแรงนะคะอย่าลืมติดตามแหม่มคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
จุดเด่นของสารอาหารเจลทุกสีนะคะ จะสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ภายใน 3-15 นาทีแค่เพียงเด็ดและดูดเท่านั้นนะคะทำให้ไม่เป็นภาระตับไต ได้รับสารอาหารแม่นยำทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ